สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Honda Civic 4 ดอนะคะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี 1993 นะคะ ราคา 49,900 บาทค่ะ เลขสวยไหมคะทุกท่าน รถสีเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ มีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน น่าใช้งานนะคะ ไม่มีชนนะคะ คันนี้ภายในก็สวยนะคะ ไม่โทรมภายนอกก็สีสันรอบคันยังสวยงามอยู่นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายๆเลยนะคะ แอร์เย็นๆค่ะ เครื่องเสียงดีนะคะ ภาษีพรบนะคะ ปี 63 นะคะ ขาดเป็นที่แน่แท้แล้วนะคะ ทุกท่าน กระจกเป็นมือหมุนนะคะ ภายในตามรูปเลยนะคะ ทุกท่านมีชุดโอนครบนะคะ สามารถดูรถทดลองขับกันได้ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์นะคะ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ซอยสุคนธสวัสดิ์18/1นะราคา 49,900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปเจรจาราคาหรือนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน Honda Civic 4 ดอนะคะ 49,900 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ